ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จับแล้ว ไอ้หื่นพยายามขืนใจเมียนักร้องค่ายเพลงหม่ำ จ๊กมก รวบแล้ว หนุ่มพยายามทำร้ายเมียนักร้องค่ายเพลงหม่ำ จ๊กมก เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2565 จากกรณีชายลักษณะสูงใหญ่ สักลายเต็มตัว บุกชิงทรัพย์ร้านเสริมสวย ริมถนนบางม่วง บางคูรัด หมู่ 5 อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี แล้วชักมีดขู่หญิงอายุ 45 ปี เจ้าของร้าน และยังเป็นภรรยานักร้องค่ายเพลงบั้งไฟเพของนักแสดงตลกดังหม่ำ จ๊กมก ลากเข้าห้องน้ำพยายามขืนใจ แต่เหยื่อร้องบอกมีประจำเดือน ทำให้คนร้ายปล้นทรัพย์มูลค่ากว่า 30,000 บาท หลบหนีไป ล่าสุดเมื่อเวลา 19:30 น.พลตำรวจตรีวสันต์ เตชะอัครเกษม ผบก.สสพ.1 พันตำรวจเอกวรชาติแสนคำ รองบก.สส พันตำรวจโทพูนสุข เตชะประเสริฐพร รองผกก.1 บก.สสพ.1 พร้อมกำลังสืบสวนภาค 1 จับกุมตัวนายชัยเชษฐ์ สะดวกดี อายุ 35 ปี ชาวจังหวัดสิงห์บุรี ตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรี ที่จ 418/2565 ลงวันที่ 12 สิงหาคม 2565 พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาว ทะเบียน 4กกก 4738 กทม และจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำแดง ทะเบียน 1กไก่มม้า 8109 กทม กระเป๋าสะพายสีดำ แหวน สร้อยคอ และกุญแจรถฮอนด้าซิตี้ โดยตามจับตัวได้ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี สอบสวนเบื้องต้นยอมรับสารภาพ เช้าวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา ไปลักขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาว ของนักการภารโรงโรงเรียนวัดบางไผ่ ขี่ไปก่อเหตุพยายามขืนใจหญิงสาวผู้เสียหาย ในห้องน้ำวัด ในพื้นที่สน.บางขุนเทียน แต่ถูกฝ่ายหญิงขัดขืนจนต่อสู้กัน ทำให้ขี่รถหลบหนีเข้ามาพื้นที่ปลายบาง จังหวัดนนทบุรี แล้วไปก่อเหตุที่ร้านเสริมสวย โดยใช้มีดจี้พยายามขืนใจภรรยา นักร้องค่ายเพลงบั้งไฟเพ ของนักแสดงตลกดัง หม่ำ จ๊กมก จากการตรวจสอบประวัติ พบว่าเพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำเพียง 6 เดือน ออกมาช่วยพ่อทำงานรับเหมาก่อสร้าง และมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทำให้เงินไม่พอใช้ ออกตระเวนชิงทรัพย์ ร่วมกับแฟนสาว ต่อมาตำรวจสภ.บางบัวทอง ติดตามจับกุมตัวแฟนสาวได้ แต่นายชัยเชษฐ์กระโดดหน้าต่างหลังบ้านหนีออกไป ก่อนเริ่มก่อเหตุจนเป็นข่าวครึกโครม เบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การชิงทรัพย์ และพาทรัพย์นั้นไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ